เนื่องจากพนักงานที่เข้ามาประท้วงในวันนี้เนาะนะครับ ก็เนื่องจากว่าทางบริษัทเลื่อนจ่ายเงินเดือนนะครับ มาก็จะ2 เดือนแล้วนะครับ ก็แต่ละคนก็เดือดร้อนกันนะครับ เราก็ต้องกินต้องใช้นะครับ เรามาทำงานมาดำรงชีวิต พวกเราก็ ออกจากห้องมานะครับ เงินต้องควักเติมน้ำมันแล้วนะครับต้องซื้อกับข้าวอะไรต่างๆ รวมไปถึงเนาะไม่ใช่แค่ทีมงานคนไทยนะทีมงานเวียดนามทีมงานต่างชาติก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับรวมๆแล้วน่าจะพรุ่งนี้น่าจะมาทั้งหมดน่าจะเป็นพันชีวิตนะครับเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาครับก็ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ
บ้างครับ
เบื้องต้นนะครับทางพนักงานทุกคนที่ต้องการให้เยียวยาก็คือต้องการให้นายจ้างเยียวยาเรื่องเงินเดือนพนักงานไม่ได้ขออะไรมากเลยนะครับพนักงานขอแค่จ่ายเงินเดือนที่ค้างไว้นะครับเพื่อที่จะมาใช้จ่ายในครอบครัว
ในช่วงนี้พวกผมได้รับความเดือดร้อนนะครับนายจ้างไม่ยอมจ่ายค่าแรงนะครับ เพราะว่า ได้รับความเดือดร้อนมาหลายเดือนแล้วนะครับตั้งแต่เดือนเมษาแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เงินเดือนของเดือนมิถุนายังได้ไม่ครบนะครับเพิ่งได้มาแค่ 5,000 นะครับ ก็ ของเดือนนี้นะครับก็ยังไม่รู้เลยว่าจะได้เมื่อไหร่นะครับก็กู้ยืมเขาครับ ครับก็กู้ยืมเขาตามที่เขาปล่อยดอกเบี้ยนะครับ รายวันนะครับ
แล้ววันนี้ข้อสรุปเป็นไงบ้างพี่
เขาแจ้งมาว่าเขาไม่มีเขาไม่จ่ายนะครับ ไม่มีไม่จ่ายนะครับแล้วก็ ไม่มีวันกำหนดที่จะจ่าย